ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวน 3 ใบนะ ดูสิไพ่อยากบอกอะไร โอ้โห ช่วงนี้เป็นจังหวะดี เป็นจังหวะเลิศของท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ มักมีโอกาสดีๆ ได้รับโอกาสเลิศๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะ และมีโอกาสมีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลกนะคะ ท่านผู้ชม การติดต่อเจรจาการพูดคุย ให้เน้นในเรื่องของ positive thinking ค่ะ นะ พูดคุยในลักษณะที่ เป็นพลังบวก นะคะ ท่านผู้ชม การที่ท่านผู้ชมเนี่ยใช้ในเรื่องของการสื่อสาร ใช้ในเรื่องของคำพูดที่เป็น positive thinking ใช้ในเรื่องของคำพูดที่เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวก มักได้รับโอกาสดีๆ โอกาสเลิศๆจากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะ สิ่งนี้ส่งผลให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยเกิดความสำเร็จ มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลไปทั่วโลก ท่านสามารถบริหารจัดการดำเนินการ ในเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z และที่สำคัญท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คอยผลักดันคอยสนับสนุนตัวท่านผู้ชมอยู่ อย่างเช่น องค์ท้าววิรูปักษ์หากท่านมีโอกาสเดินทางไปทางทิศตะวันตก อย่าลืมนะคะ ไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นองค์พญานาคเป็นต้นค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมโชคดีมากนะ และท่านยังได้รับคำอวยพรดีๆ จากองค์ท้าววิรุฬหกนะคะ ให้หยิบจับสิ่งใดก็ตามมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกลค่ะ ชีวิตโชติช่วงชัชวาลค่ะ หยิบจับสิ่งใดก็ตามนะคะ ท่านสามารถบริหารจัดการดำเนินการในสิ่งนั้นเนี่ยได้อย่างเนียบได้อย่างละเอียดรอบคอบ สามารถบริหารจัดการดำเนินการ management ได้ตามลำดับขั้นตอน ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร โอกาสประสบความสำเร็จสูงมากค่ะ ดวงชะตาของท่านเองนะคะ มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะจาก ท้าวจัตุโลกบาลทั้ง4เนี่ยถึง2พระองค์เลยนะ เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ย น้อมรับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆค่ะ ชีวิตของท่านผู้ชมอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตมีความโชติช่วงชัชวาล นะ โอ้โห ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยในวันนี้นะคะ